แค่ปลายนิ้วเราก็สั่งอาหารจ่ายบิลซื้อของได้หมดเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ความง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เนี่ย เบื้องหลังมันมีระบบอะไรทำงานอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไปพร้อม ๆ กันครับ ลองนึกดูนะครับ ไม่ว่าจะกดสั่งอาหารมื้อดึก จ่ายค่าโทรศัพท์ หรือว่าตอนที่เจอของลดราคาครั้งใหญ่แล้วรีบกดช้อปปิ้งออนไลน์ ทั้งหมดนี่มันกลายเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ใช่ไหมล่ะครับ ใช่เลยครับ ทุกครั้งที่ทำแบบนั้นน่ะ เราทุกคนกำลังก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กันอยู่ อาจจะโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว มากกว่าที่เราคิดซะอีกครับ โอเคครับ ทีนี้เราลองว่าซูมเอาท์มามองภาพใหญ่กันหน่อยดีกว่า ว่าเบื้องหลังการคลิกแค่ครั้งเดียวของเราเนี่ย มันคือระบบอะไรกันแน่ที่ทำงานอยู่ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะคะ ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือทุกๆ กิจกรรมที่เกี่ยวกับการเงิน หรือธุรกิจที่ทำผ่านช่องทางดิจิทัลนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของออนไลน์ การใช้บริการต่างๆ หรือแม้กระทั่งการติดต่อกับหน่วยงานราชการ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะ ทั้งระหว่างคนกับคน ธุรกิจ หรือว่าภาครัฐครับ แล้วคำถามคือทำไมโลกถึงหันมาใช้ระบบดิจิตอลกันเร็วขนาดนี้คำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็เพราะว่ามันทั้งสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย ที่เด็ดไปกว่านั้นคือ มันเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด แถมยังเชื่อมเราเข้ากับคนทั้งโลกได้อีกต่างหาก เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าธุรกรรมต่างๆ ที่เราเจอกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันมีรูปแบบไหนกันบ้าง โดยเราจะเริ่มจากแบบที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดกันเลย รูปแบบแรกเลยนะครับ ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุด ก็คือ business to consumer หรือที่เรียกสั้นๆว่า B2C พูดง่ายๆก็คือการซื้อขายกันระหว่างธุรกิจกับผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุด เวลาที่เราหิวหิวๆแล้วกดสั่งอาหารจากร้านโปรดผ่านแอปพลิเคชัน นั่นแหละครับ คือการทำธุรกรรมกันตรงๆ ระหว่างธุรกิจ ซึ่งก็คือร้านอาหาร กับผู้บริโภค ซึ่งก็คือตัวเราเอง นี่เลยครับ B2C ของแท้ ต่อมาครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คนทำกันเยอะมาก ก็คือการที่ผู้บริโภคอย่างเราๆ มาซื้อขายกันเองโดยตรง หรือที่เรียกว่า consumer to consumer หรือ C2C นั่นเองครับ นึกภาพตามง่ายๆเลย เวลาที่เราเข้าไปใน Marketplace หรือกลุ่มขายของออนไลน์ แล้วเจอคนมาโพสต์ขายหนังสือมือสอง แล้วเราก็กดซื้อจากเขาโดยตรง อ่ะ นั่นแหละครับ ตัวอย่างเป๊ะๆของ C2C เลย คือการซื้อขายกันระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคล้วนๆ โอเค ทีนี้พักเรื่องการซื้อของส่วนตัวไว้ก่อนนะครับ เรามาขยับไปดูภาพที่มันใหญ่ขึ้น ในระดับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเกี่ยวข้องกับภาครัฐกันบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่าธุรกรรมส่วนใหญ่มาจากเราๆท่านๆ ที่เป็นผู้บริโภคใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยธุรกรรมที่มีมูลค่ามหาศาล ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลกเลยนะ มันเกิดขึ้นระหว่างธุรกิจกับธุรกิจด้วยกันเอง หรือที่เราเรียกว่า B2B ครับ บอกเลยว่านี่แหละคือกระดูกสันหลังของระบบเศรษฐกิจของจริงเลย ลองนึกถึง supply chain ง่ายๆ ก็ได้ครับ กว่าแอปเปิลลูกสวยๆ จะมาวางขายให้เราซื้อได้เนี่ย ร้านค้าปลีกหรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องไปสั่งซื้อมาจากชาวสวนหรือผู้ผลิตรายใหญ่อีกทีหนึ่งก่อน การซื้อขายกันระหว่างร้านค้ากับชาวสวนนี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของ B2B นอกจากที่ว่ามาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเลย ก็คือธุรกรรมที่ภาครัฐเข้ามามีบทบาทด้วย ซึ่งหลักๆ ก็จะแบ่งได้อีก 3 รูปแบบครับ คือระหว่างธุรกิจกับภาครัฐ ภาครัฐกับประชาชน และก็ระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันเอง อย่าง B2G หรือ Business to Government ตัวอย่างที่เห็นกันบ่อยๆ ก็คือ เวลาที่หน่วยงานรัฐต้องการจะสร้างอาคารสำนักงานสักแห่ง เขาก็จะเปิดประมูลงานผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้บริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามารับเหมาก่อสร้างไป นี่แหละครับ คือการทำธุรกิจกันตรงๆ ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน พอเรารู้จักรูปแบบความสัมพันธ์ต่างๆ กันไปแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเงินมันเดินทาง มันเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ยังไง เอาล่ะ เรามาเปิดดูห้องเครื่องของระบบดิจิตอลกันครับว่า มีช่องทางการชำระเงินแบบไหนบ้าง หลักๆ แล้วนะครับ เงินในโลกดิจิทัลจะถูกส่งผ่าน 3 ช่องทางใหญ่ ๆ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว 1 ก็คืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือธนาคารออนไลน์ 2 คือบัตรเครดิตกับบัตรเดบิต และ 3 ช่องทางที่มาแรงและเติบโตเร็วสุดๆ ในตอนนี้ ก็คือเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นั่นเองครับ ทีนี้พอพูดถึง e-money เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็มีหลายเลเวลนะครับ ไล่ไปตั้งแต่แบบเบสิกสุด ๆ ที่ใช้ได้แค่ที่เดียว นึกภาพบัตรศูนย์อาหารออกไหมครับ นั่นแหละครับแบบแรก ขยับขึ้นมาอีกหน่อย ก็เป็นแบบที่ใช้ได้ในเครือข่ายเดียวกัน อย่างพวกบัตรเงินสดของห้างสรรพสินค้า และสุดท้ายแบบที่ฮิตที่สุดที่เราใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็คือพวก mobile wallet ที่เอาไปจ่ายที่ไหนก็ได้ สะดวกสุดๆ และแน่นอนครับ เพื่อให้ระบบทั้งหมดนี้มันเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น น่าเชื่อถือและปลอดภัย มันก็ต้องมีกฎกติกาคอยกำกับดูแลอยู่ ซึ่งในโลกดิจิทัลเนี่ย กติกาที่ว่าก็คือกฎหมายนั่นเองครับ ซึ่งกฎหมายที่ว่าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเสาหลัก 6 ต้นเลยครับ ที่คอยค้ำจุนโลกธุรกรรมดิจิทัลทั้งหมดของเราเอาไว้ ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องการรับรองข้อมูล ไปจนถึงการป้องกันอาชญากรรมต่างๆ เลยทีเดียว กฎหมายฉบับแรกเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพราะมันคือตัวที่บอกว่าการคลิกยอมรับเงื่อนไขต่างๆ บนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีค่ามีผลทางกฎหมาย เทียบเท่ากับการที่เราเซ็นชื่อลงบนกระดาษเลย นั่นแปลว่าทุกสัญญา ทุกข้อตกลงที่เราทำออนไลน์ มันมีผลผูกพันตามกฎหมายทุกอย่างครับ ส่วนกฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ของเราในโลกดิจิตอลเลยครับ มีหน้าที่หลักๆ คือกำหนดบทลงโทษให้ชัดเจนสำหรับอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กข้อมูลหรืออะไรก็ตาม เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าการใช้งานในโลกดิจิตอลมันจะปลอดภัยจริง ๆ และสุดท้ายครับ แต่สำคัญไม่แพ้กัน คือกฎหมายที่คืนอำนาจให้เราได้เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนตัวของเราเองอย่างแท้จริง กฎหมายนี้จะคอยดูแลให้มั่นใจว่าข้อมูลของเราจะไม่ถูกใครเอาไปใช้ในทางที่ผิด เป็นการปกป้องสิทธิความเป็นส่วนตัวของเราในโลกดิจิทัลนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของโลกธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกันอยู่ทุกวันครับ แต่เมื่อโลกดิจิทัลมันขยายตัวเร็วสักขนาดนี้ ก็มีคำถามสำคัญที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า กฎเกณฑ์และระบบต่างๆ ที่เรามีอยู่ในวันนี้เนี่ย มันพร้อมและแข็งแรงพอที่จะรับมือกับความท้าทาย หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะถาโถมเข้ามาในอนาคต แล้วหรือยัง